เสียงดาบไม่เคยพูด แต่บันทึกประวัติศาสตร์ ด้วยเลือดของผู้พ่ายแพ้ ในโลกของอำนาจและกลศึก ผู้ชนะมักเขียนเรื่องราวให้ดูดี แต่ที่นี่ เราจะพาคุณย้อนกลับไปดูให้ลึกกว่าเดิม เข้าใจทั้งอุบายเบื้องหลัง และจิตใจที่สั่นไหวในเงามืด นี่คือ Legend of the Wolf ตำนานของผู้ที่ไม่ได้แค่รบเพื่อชนะ แต่รบเพื่อเปลี่ยนโลก
เสียงสงครามไม่เคยเงียบ แม้เวลาจะผ่านไปพันปี กลิ่นเลือดในดินยังไม่จางหาย เสียงแตรศึกยังดังก้อง เหมือนจะเตือนใจพวกเราว่า อดีตยังฝังรากอยู่ในปัจจุบัน จีนโบราณคือโลกที่ปกครองด้วยคมดาบ ยุคจ้านกัว คือสนามทดลองของมหาอำนาจที่ล้มแล้วลุก ฆ่าแล้วเกิด และเหยียบทุกความเมตตาเพื่อให้รอด ในประวัติศาสตร์เลือดนั้น มีชื่อหนึ่งที่แม้แต่ศัตรูยังไม่กล้าพูดถึง ไป๋ฉี แม่ทัพผู้เปลี่ยนกองทัพฉินให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหาร เขาไม่ใช่นักปกครอง ไม่ใช่นักปรัชญา แต่คือผู้ที่ทำให้คำว่ายึดเมือง แปลว่าล้างเผ่าพันธุ์ และแม้ประวัติศาสตร์จะพยายามลบชื่อเขา แต่ดินแดนที่เขายึดได้ ยังคงอยู่ใต้ระเบียบฉินจนถึงวันนี้ นี่คือเรื่องราวของชายผู้ไม่เคยลังเลที่จะเข่นฆ่าเพื่อทำให้ความฝันของรัฐฉินเป็นจริง
ไม่มีใครบันทึกชัดเจนว่าไป๋ฉีเกิดที่ไหน ไม่มีจดหมายเหตุเล่าว่าเขาเคยฝึกวิชาแบบใด มีเพียงสิ่งเดียวที่โลกจำได้ เขาปรากฏตัวพร้อมกับชัยชนะ และศัตรูที่ถูกฝังทั้งเป็น บางคนบอกว่าเขาคือปีศาจ บางคนว่าเขาคืออาวุธที่รัฐฉินสร้างขึ้น ไม่ใช่มนุษย์ แต่คือเครื่องจักรแห่งการล้างแผ่นดิน ขณะรัฐอื่นยังจัดขบวนทัพด้วยพิธี ไป๋ฉีเดินหน้าทำลายเมือง ขณะรัฐอื่นยังต่อรองข้อตกลง เขาฆ่าแล้วเงียบ และไม่มีใครเคยเห็นเขาหัวเราะ หรือพูดเกินสามคำ เขาคือแม่ทัพที่ถูกส่งมา เมื่อต้องการให้ศัตรูหายไปจากแผนที่ ไม่ใช่แค่แพ้ แต่ไม่มีโอกาสได้ฟื้น ในสนามรบยุคจ้านกัว การมีชื่อเสียงไม่ได้หมายถึงเกียรติ แต่คือความน่ากลัวที่สามารถเขย่าขวัญทั้งกองทัพให้พังทลาย
และในช่วงที่รัฐฉินเริ่มพังงาด มีชื่อหนึ่งที่เริ่มแพร่สะพัดผ่านเสียงกระซิบในค่ายศัตรูและในรายงานลับของเหล่าขุนนาง ไป๋ฉี ชายที่ไม่มีเชื้อสายสูงศักดิ์ไม่มีตำราเล่มโต ไม่มีวาทะหวือหวาแบบนักปราชญ์แต่มีดาบในมือ และชัยชนะมากพอจะฝังความกลัวลงในประวัติศาสตร์ เขาคือแม่ทัพผู้ไม่พูดมาก ไม่ประกาศอะไรล่วงหน้า แต่ทุกคำสั่งคือคำตัดสินที่เปลี่ยนกองทัพศัตรูให้กลายเป็นเถ้าถ่าน ในแต่ละศึก ไป๋ฉีไม่เพียงเอาชนะ แต่ทำลายฝ่ายตรงข้ามจนไม่อาจฟื้นตัว ทั้งการล้อมตัดเสบียง สร้างกับดักทางจิตวิทยา และโจมตีด้วยกำลังที่เด็ดขาด และเมื่อกองทัพฉินเริ่มย่างเข้าสู่สมรภูมิ แค่ข่าวลือว่าไป๋ฉีจะมา ก็มากพอให้บางรัฐเริ่มถอนทัพโดยไม่แม้แต่จะลองสู้ ศัตรูเรียกเขาว่า เทพสงคราม พวกเดียวกันเรียกเขาว่า เครื่องจักรแห่งชัยชนะ ส่วนเขาไม่พูดอะไร นอกจากคำสั่งเดินหน้า
ในโลกที่ทุกอย่างเคยมีระเบียบ มีบทสวดในพิธี มีขงจื้อในตำรา และมีผู้อาวุโสเป็นศูนย์กลาง ความสง่างามของรัฐอย่างฉี เว่ย และเจ้า เคยเป็นแบบอย่างของแผ่นดินจีน แต่บัดนี้ วิหารของขงจื้อเงียบงัน ศาลาขุนนางกลายเป็นที่เก็บข้าวสาร เด็กในหมู่บ้านไม่รู้แม้กระทั่งชื่อของรัฐเดิมที่ตนเกิด พ่อค้าเริ่มพูดสำเนียงแบบฉิน ขุนนางเก่าเริ่มยอมก้มหัวต่อระบบใหม่ แผ่นดินที่เคยเปี่ยมด้วยกลิ่นอายของพิธีกรรม ค่อยๆถูกลบออกด้วยบรรทัดของกฎหมายและความเงียบ ไม่มีเสียงบรรเลงพิณ ไม่มีการโต้วาที ไม่มีผู้เฒ่าตัดสินใจแทนหมู่บ้าน มีเพียงเจ้าหน้าที่ฉินที่ถือบันทึก และนักรบที่ถือดาบ และแม้ไม่มีใครออกมาพูดตรงๆ แต่ทุกคนในดินแดนที่เคยรุ่งเรือง ต่างรู้ดีว่า
โลกเก่า กำลังถูกลบ และโลกใหม่ คือเงาของรัฐฉินที่กำลังกลืนกินทุกอย่าง ในดินแดนที่ผู้คนเคยยึดถือธรรมะเป็นหลัก รัฐฉินกลับหล่อหลอมผู้คนด้วยกฎหมาย ไม่ใช่เพื่อความเมตตา แต่เพื่อระเบียบและการควบคุม จิตวิญญาณแบบฉินไม่ต้องการคนเฉลียวฉลาดที่ตั้งคำถาม แต่ต้องการฟันเฟืองที่เคลื่อนที่พร้อมกันทุกชิ้น ทารกฉินถูกสอนให้เงียบ เด็กฉินถูกฝึกให้เชื่อฟัง ผู้ใหญ่ฉินถูกจับตาอยู่ตลอดเวลา นี่คือรัฐที่มองประชาชนเป็นกลไก ไม่ใช่ผู้ถืออำนาจร่วม และกองทัพของรัฐนี้ ก็เป็นดั่งกระดูกสันหลัง ที่จะพาแนวคิดแบบฉินแผ่กระจายไปทั่วแผ่นดิน ไม่มีใครพูดถึงสวรรค์ ไม่มีใครกล้ากล่าวคำว่าเมตตาธรรม มีเพียงความกลัว และประสิทธิภาพที่ฝังไว้ในสายเลือด จิตวิญญาณแบบฉิน ไม่ใช่เรื่องของความดีหรือชั่ว แต่มันคือเครื่องจักรแห่งการขยายอำนาจ ที่จะไม่หยุดจนกว่าจะบดทุกแคว้นให้เหลือเพียงเถ้าถ่านเดียวกัน
ปีที่สามแห่งการปกครองของกษัตริย์เจ้าเซียง กลางหุบเขาฉางผิง กลองศึกดังกึกก้อง เสียงตะโกนของทัพเจ้าสะท้อนลั่นเหมือนฟ้าคำราม ด้านหนึ่งคือแม่ทัพเหลียนโพ ขุนศึกผู้มากประสบการณ์ ผู้สร้างแนวป้องกันที่แม้แต่ลมก็ยากจะรอดผ่าน อีกด้านหนึ่งคือทัพฉินที่เลือกแนวทางตรงกันข้าม เคลื่อนที่เร็ว บุกตีแบบไม่ให้ตั้งตัว ล่อหลอกโจมตีแบบกระจาย แยกเสบียง ตัดกำลังใจ สงครามฉางผิงดำเนินยืดเยื้อ ต่างฝ่ายต่างตรึงกำลัง เสบียงเริ่มขาด มือเริ่มสั่น แต่ทัพฉินไม่ถอย พวกเขาทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เปลี่ยนแม่ทัพกลางศึก และชายที่ถูกเลือกไม่ได้มีสายเลือดขุนนาง ไม่ได้มีชื่อเสียงในราชสำนัก แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่ทุกคนจดจำ เขาไม่เคยแพ้เลยในชีวิต นามของเขาคือ ไป๋ฉี เทพแห่งสนามรบ ผู้จะเปลี่ยนฉางผิงให้กลายเป็นสุสานของรัฐเจ้า
รัฐเจ้าอาจเคยคิดว่าตนเองรอดพ้นจากเงื้อมือรัฐฉินมาได้หลายครั้ง แต่แท้จริงแล้ว พวกเขาเพิ่งเดินเข้าสู่สนามรบที่ไม่มีทางออก แม่ทัพไป๋ฉีไม่ได้เปิดศึกอย่างตรงไปตรงมา เขาค่อยๆล้อม ไม่ใช่ด้วยกำแพง แต่ด้วยยุทธศาสตร์ ขบวนส่งเสบียงของรัฐเจ้า ถูกสกัดทีละสาย เส้นทางเสริมทัพถูกตัดขาดทุกแนว น้ำ อาหาร และความหวัง ถูกดูดกลืนไปในความเงียบ แม่ทัพเจ้าเห็นความเงียบนี้ แต่ตีความผิดเป็นความอ่อนแอของฉิน และนั่นคือกับดักที่ถูกวางมาอย่างจงใจ แม่ทัพไป๋ฉี ปล่อยให้ข้าศึกเดินเข้าไปโดยไม่มีการต้าน ปล่อยให้พวกเขามีชัยเล็กน้อย เพื่อแลกกับความประมาทใหญ่หลวง แล้วจึงปิดปากหุบเขา ตัดทางหนีทุกเส้นทาง และขังศัตรูไว้ในฉางผิง ดังสัตว์ในกรง จากนั้นจึงลงมืออย่างเยือกเย็น เหมือนคนที่วางแผนไว้ทุกขั้นตอน แม้แต่การสังหารหมู่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ภายใต้ท้องฟ้าหม่นเทาแห่งฉางผิง เสียงอาวุธตกกระทบพื้นดังก้องไปทั่วหุบเขา นักรบรัฐเจ้ากว่าสี่แสนนาย คุกเข่าลงอย่างเงียบงัน พวกเขาไม่ได้พ่ายแพ้เพราะไร้ฝีมือ แต่เพราะถูกล้อมอย่างแยบยล ถูกตัดเสบียง ถูกตัดกำลัง และสุดท้ายถูกตัดความหวัง สารแห่งการยอมแพ้ถูกส่งไปยังค่ายทัพฉิน พร้อมคำขอชีวิต และความเชื่อสุดท้ายว่าฉินจะมีเมตตา แต่ไป๋ฉีไม่ใช่นักบุญ เขาไม่สนใจคำร้องไห้ของเชลย ไม่หลงกลถ้อยคำสันติของขุนนาง และไม่ลืมเป้าหมายหลักของฉิน เขาเชื่อว่าหากปล่อยนักรบเหล่านี้กลับไป ก็คือปล่อยสงครามอีกครั้งในวันหน้า ก็คือการส่งคนเหล่านี้กลับไป เพื่อฆ่าทหารฉินอีกครั้ง คำสั่งของเขาเยือกเย็นและเด็ดขาด มัดมือทุกคนไว้ข้างหลัง แล้วประหารทั้งหมด
ในประวัติศาสตร์จีน มีเพียงไม่กี่ครั้งที่มีการฆ่าเชลยจำนวนมหาศาลเช่นนี้ และไม่มีใครที่กล้ารับผิดชอบด้วยตนเองเท่าไป๋ฉี นี่ไม่เพียงแค่การสังหารหมู่ แต่มันคือสงครามจิตวิทยาที่ทำให้รัฐเจ้าไม่กล้าท้าทายอีกเลยหลายสิบปี
หลังจากศึกฉางผิง ไม่มีใครในรัฐเจ้า กล้าเอ่ยชื่อไป๋ฉี โดยไม่สั่นเทา เขากลายเป็นภาพจำของการสูญเสีย เป็นปีศาจในเรื่องเล่ารอบกองไฟ เป็นฝันร้ายที่แม่ทัพคนใหม่ต้องเผชิญ แม้จะไม่มีค่ายศัตรูใดถูกเผา แต่หัวใจของพวกเขาถูกเผาไปแล้วด้วยความหวาดกลัว เด็กในรัฐเจ้า เติบโตขึ้นมาพร้อมเรื่องเล่าว่า มีชายคนหนึ่งที่สามารถสังหารหมื่นคนโดยไม่กระพริบตา แม่ทัพรัฐอื่นเริ่มลังเลที่จะลงศึก ขุนนางเริ่มชี้นิ้วใส่กัน และความไว้ใจในกองทัพถูกสั่นคลอน นี่คือชัยชนะที่ไม่ต้องชูธง ไม่ต้องแสดงตัว แค่เพียงเอ่ยชื่อไป๋ฉี ศัตรูก็เดินถอยหลังไปเอง
ไป๋ฉีไม่เคยแพ้ในสนามรบ แต่ในท้ายที่สุด เขากลับถูกปลด และสั่งให้ฆ่าตัวตาย โดยกษัตริย์ฉินเอง เหตุผลไม่มีวันถูกเขียนในบันทึกทางการ บ้างว่าเพราะเขาดูถูกพระราชา บ้างว่าเพราะราชสำนักกลัวอำนาจที่เกินควบคุม ไป๋ฉีเดินจากไป โดยไม่มีการกบฏ ไม่มีการโวยวาย มีเพียงความเงียบของคนที่รู้ดีว่า ชีวิตตนไม่มีที่ยืนในเกมอำนาจ เขาไม่เคยแพ้ใคร ยกเว้นระบบที่เขารับใช้ และคนที่เขายกชัยชนะให้ เรื่องของไป๋ฉีจึง เป็นมากกว่าชัยชนะหรือความโหดร้าย แต่เป็นบทเรียนของผู้ที่แข็งเกินไป ในโลกที่เต็มไปด้วยคมหอกและใบมีดซ่อนเร้น
ไป๋ฉีอาจไม่ได้สร้างจักรวรรดิด้วยมือ แต่เขาคือผู้ที่กำหนดทิศทางของมัน ด้วยความโหด ความนิ่ง และกลยุทธ์ไร้ความลังเล เขาสร้างระบบสงครามแบบฉิน ที่แข็งแกร่งกว่าทุกอารยธรรมในยุคนั้น และระบบนั้นคือสิ่งที่หล่อหลอมอิงเจิ้ง เด็กหนุ่มที่เติบโตมาในยุคหลังศึกฉางผิง เด็กหนุ่มที่ต่อมาจะกลายเป็นฉินสื่อหวง
ในขณะที่ชื่อของไป๋ฉี กลายเป็นเรื่องต้องห้ามในประวัติศาสตร์บางเล่ม ความโหดของเขาถูกเบือนหน้า แต่ผลลัพธ์ของเขายังคงอยู่ และนั่นคือคำถามที่เราอยากทิ้งไว้ แม่ทัพที่ไร้ความลังเล ควรถูกจดจำว่า วีรบุรุษ หรือปีศาจ